รีบสึกจังเลยอ่ะไหนบอกว่าจะบวชสักหนึ่งพรรษา
โธ่อางก็รู้อยู่ชั่วโมงนี้บ้านเมืองกำลังมีภัยพี่จะนิ่งดูดายในพระเหลืองได้ยังไงพี่เรามาช่วยบ้านเมืองถือปืนบอกว่าทำประชาธิปไตย
เอาเรื่องจริงสิ
กลัวอังมีผัวใหม่อ่ะ
หืมแล้วพูดซะยาว
อังจ๋าก็รู้อยู่ในใจพี่มีแต่อังเท่านั้นแม้กระทั่งพี่ฉันข้าวนะหน้าของอังก็ลอยในจานข้าวอ่ะ
อุ้ย
เวลาจะอาบน้ำส่งน้ำหน้าน้องอังก็อยู่ในอ่างน้ำ เวลาจะปลดทุกข์ปลดหนักหน้าน้องอังลอยในคอหาดเลยอ่ะ
ลอยเป็นขี้แล้ว พี่ก็ปากหมาเลยอ่ะ
เราปากหวาน ตาหวานนี่ตบตากลับ หรือมีปืนลูกกูจะกลัวแล้วนี่วันนี้
โอ๊ย
ทำไมทำอย่างนี้อัง
เรื่องอะไรพี่ขวัญ
เรื่องอะไรเหรอเมื่อกี้เดินผ่านพวกญี่ปุ่นอะไปมองทำไมส่งตะวันทำไมพี่เห็นนะ
ปัญญาอ่อนนี่อังก็แค่มองเขาว่าเขาเป็นใครแค่นั้นเอง
อย่ามาโกหกพี่พี่เห็นเวลาอังมีอารมณ์ต่อเพศตรงข้าม ปากอังข้างบนจะสั่นพี่จำได้
มันสั่นเนี่ยเพราะว่ามันร้อนพออากาศร้อนมันก็ แค่นี้ อืม
จำปากแข็งอีกอุ้ยโอ้ย
นี่ อังอะไม่ไปชอบเขาหรอกเขาเป็นใครก็ไม่รู้จะไปชอบเขาได้ยังไงแหมเขาก็หล่อกว่าพี่นิดเดียวเอง
หล่อนิดเดียวเหรอฮะนั่งไงนั่งไง
เออ หล่อหล่อเยอะพี่หล่อมากเลยแต่มองมองไปมองมานะเขาหล่อมากเลยพี่น่าทำพ่อพันธุ์อะ
นี่ สรุปว่า อังชอบไอ้ขี้เหร่ใช่ไหม
หืมถ้าเขาขี้เหร่พี่ก็ขี้หมานั่นแหละ โอ๊ยโอ๊ยอย่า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 
ฟังไม่ได้
ไม่เป็นไรอังล้อเล่นแหมอย่าเสียใจ
ล้อเล่นบอกเลยกันเดี๋ยวกูถีบไปดูเลย
อืม
อังเอางี้แล้วกัน อังเชื่อพี่ ในสถานที่อย่างนี้ไม่มีใครหลอกเกินพี่อีกแล้วและไม่มีใครรักอังเท่าพี่อีกต่อไปเชื่อเถอะ เอางี้นะพี่รู้ไม่เหมาะไม่ควรแต่ยามเนี้ยถ้าพี่ขอเถอะ
ขออะไร
เพื่อความสบายใจของพี่จะขอแต่งงานพี่ขอแต่งงานด้วยได้ไหม
หืมพี่ขวัญยามศึกยามสงครามแบบเนี้ยพี่อะมาคิดแต่เรื่องแต่งงานอย่างนี้ได้ไงอะฮะระเบิดลงตุมตามตุมตามไม่เห็นหรือไง
ก็ดีดิ
นี่ยังไง
เวลาเข้าหอเสียตุ้มตามไม่ต้องเสียเงินจ้างผู้คิดว่าฉลองให้เราแล้วกันงานเข้าหอเรา
อืม
เอางี้แล้วกันสัญญานะว่าต้องแต่งงานกับพี่
จ้ายังไงอะอังก็ต้องเป็นของพี่อยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
ขอให้เสร็จศึกให้บ้านเมืองสงบก่อนแล้วค่อยแต่งงานกัน
กุ้งอะไรมาจากประเทศญี่ปุ่น
กุ้งมังกร
ผิด
กุ้งแช่บวย
ผิด
กุ้งกุลา
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
กุลาร้องให้
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ทำไม
มีดกูอยู่ไหนวะแทงแปะทันทีวะ
โอ้ยไม่ต้องใช้มีดหรอกอย่างมึงอะ
ทำไมอ่ะ
ใช้ฟันเฉาะเลย
ใช่ฟันเฉาะทุย
เอาไว้ขุดลิซิดวงไอ้เหี้ย
เออนี่แปะแล้วมานั่งเงี้ยแปะไม่เปิดร้านเหรอ
เออ
เซ็งว่ะเปิดไฟก็ขายได้ไม่ได้แต่เงินเชื่อนี่ทุนเก่าก็ล่อยล้อไปแล้วกูไม่รู้จะขายไปทำไม อยากจะปิดพักของสมองสักวัน
กระดลองพี่มองดังคองแสนแสบ
อ้าวไอ้เจิด
ขวัญขวัญ ถอดรองเท้าก่อนเดี๋ยวเปิดบ้านแปะยุ่งเลย เอ้ยแปะได้นาฬิกาเดินนะแปะซื้อมานานเนี่ยสวยนะนั่นนั่นนั่น
มึงไม่เอาวางบนหัวกูเลยอะ
เอ้าวางได้ด้วย
ไอ้เหี้ยกูมาชก
นึกว่าวางผมคนซื่อแปะ
เดินถือลอยผังหัวไปผังหัวมาไม่รองเท้ามึงอะซื้อมาหนังหรือยัง
เพิ่งซื้อเนี่ยทำไมจะใส่แล้วเนี่ยถ้ามึงซื้อมานานก็ต้องใส่แล้วนี่ไม่กล้าใส่มากกลัวมันเก่า
เออว่ะวางนั้นกันทีแล้ว
ใช่ไหม
ดีนะกูไม่ใส่รองเท้าไปตะปูตั้มมาสิถ้าใส่รองเท้าไปรองเท้าเสียเลย
เพราะกลัวรองเท้าจะเสีย
อ่า
เขาเรียกคนใช้รองเท้าเป็นใช้ของเป็นแต่มากเฮ้ยกำลังภูมิใจแปะเอ้ยในพวกผม
อะไรอีกอะ
มันน่าเครียดมาทุกวันนี้บ้านเมืองเราเนี่ย
เครียดเรื่องอะไร
ทหารญี่ปุ่น
ทำไม
มันจะเข้ามาใหม่นักก็นักหนานะทำสงครามไปทำที่อื่นการมาทำอะไรกับเมืองไทยของเรา
ใช่พี่
มันไม่เกี่ยวเลย
แล้วพูดไปนะพี่นะ
ทำไม
ทหารญี่ปุ่นนี่เดินกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
แล้วมันมีอะไรวะตอนนี้มันมีอะไรประกาศอะไรว่ากลางคืนเนี่ยเดินไปไหนมาไหนลำบากนะมันมีประกาศอะไรว่าไอ้ confirm อะไรกันวะ
ไอ้บ้า
เคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
เออ
เคอร์ฟิวเปล่า
คือใช่ใช่ใช่
เรียนต่ำนี่เรียนต่ำภาษาอังกฤษนี่
เขาเรียกคอร์ฟิว
ไม่มีไม่ใช่
เคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวถูกแล้ว
นี่เรียนมาถามนี่นี่จบจากบางกอกนี่
หน้ามึงนี่เหมือนฝักบัวเลยนะเนี่ย
ทำไม
อย่าอมน้ำนะอมน้ำแม่งพุ่งปี๊ดออกแก้มเลย
หน้าพี่เขาเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นอย่างนี้มันจะอำอย่างเงี้ยอำนี้ทำไมฮะสมมติชอบอำอำอยู่เรื่อยเลยหยิกจมูกเลยนี่
ก็เห็นเครียด
ผมก็เครียดแต่เครียดแล้วทหารญี่ปุ่น
เองแน่พกพกกับขลุยมาด้วย
คลุยคลุย
เออ
แหมฉันเป็นคนที่แบบมีหัวใจเป็นศิลปิน
มีดนตรีในหัวใจ
ถูกต้องครับ
พกมาเป่าเป็นหรือเปล่า
อ๋อโธ่
เป่าเป่าได้ไหมไหนลองเป่าให้ดูสิ จะมาดมเฮียอะไรกับกิ่งมือแหละมีใครมาเล่นของมึง
ถึงว่าสิ
อยากให้ดูโชว์ลองลองเป่าดู
ถ้าถามว่าเป่าตรงเนี้ยใครก็เป่าได้ผมเป็นปรมาจารย์ขลุ่ยแล้วไอ้ขวัญแห่งทุ่งบางกะปิ แค่ขลุ่ยแค่เนี้ยเป่าปากมันธรรมดาเกินไปตรงไหนที่มีรูฉันเป่าได้หมด
ตรงไหนมีรูเป่าได้หมด
ถูกต้องครับ
อัจฉริยะข้ามคืน ให้ช่วยเป่าให้หน่อยเลย
ตรงไหนอะ
นี่ไงรูกู
เออเข้าท่าดิเฮ้ยโอ้โห
อะไร
โอ้โห
เอาทำไมอ่ะ
ไม่มีรูนิ้วเลยมีแต่รูตูดจะบ้าหรอโอ้โหทำไมแปะได้ทะลึ่งสกปรกงี้
อ่ะก็ไม่รู้เห็นว่าตัวไหนไม่รู้เป่าได้หมด
หมายถึงว่าเนี่ยในอวัยวะร่างกายฉันเนี่ยทุกอย่างยกเป็นตูด
อ๋อโอเค
อยากจะเอาตรงไหน
อ่ะปากเป่าก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ปากเป่าหน่อยนึง
โชว์
โอ้โหพอไงเจ๊เจ๊เจ๊อ่ะจมูกจมูก
ฮะ
จมูกเป่าได้เอาจมูกเป่าเอาไหม
ได้จมูก
เฮ้ย
แปะแปะแปะโทษดีนะเพราะจมูกเนี่ยมันมีสองรูพอเราเป่ารูเนี่ยลมมันจะออกรูนี้ด้วยมันจะออกไม่เต็มที่รูนี้ออกไม่เต็มที่ต้องหาอะไรมาอุดตรงนี้
เดี๋ยวกูช่วยอุด
ขอยืมนิ้ว อยู่ <coughs> เฉยๆนะ
เหี้ยแฉ
อ้าว
จริงเนี่ย
จะฟังไหมเนี่ย
ฟังที่
ฟังก็อยู่เฉยสิ
ไม่ต้องรู้เป็นเรื่องแฉไอ้เหี้ยเอาแค่นี้ก็อยู่แล้ว
ถ้าอยู่แค่นี้มันลมมันออกข้างๆไง
เอานิ้วโป้เลยอย่างนี้
โอ้
นี่แน่เลย ไม่ต้องควักไปลึกไอ้เหี้ยมึง
อะไร
มึงไม่ใช่เป็นหวัดธรรมดามึงเป็นไซนัก
รังเกียจอะไร
ไม่รังเกียจกูขยิง
ตัวนั้นนะเฉยนะ เอออย่างเงี้ยฮะ
โอ้โหมีสั่งด้วยกระเด็น
เฮ้ยรูจมูกมันก็เป่าไล่
ยอดอ่ะ
อยากทดสอบจมูกปากมาแล้วจมูกมาแล้ว เอาคันนี้เอารูหูเป่า
โอ้นี่คนครับคุณไม่ใช่รังผึ้งไอ้ป่าด้วยทุกรูมาโทษเอาดีกว่าเอาไปเรื่องเป็นราวดีกว่าฉันว่าตอนนี้พวกทหารญี่ปุ่นนะมันเข้ามาวุ่นวายกับบางกอกน้องของเราเนี่ยจนเหมือนพวกทหารมดที่มากัดเกาะเคาะแก่งที่เราเคยมีความสุขกันอยู่
ใช่
กลับกลายเป็นต้องมาทุบพวกมันเนี่ยฮะ
ใช่
ใช่
มาเคอร์ฟงเคอร์ฟิวไปไหนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ลำบาก
ใช่
ต้องหาวิธีแก้เผ็ดมัน
แก้เผ็ดแก้เผ็ดก็ต้องใช้น้ำตัง
ใช่
อ้าวงงงงอะไรอ่ะ
น้ำตาลอะไรแก้เผ็ดอะไร
กินเผ็ดมากๆไงต้องกินน้ำตาลมันก็จะช่วยผ่อนคลายได้
โอ้รุ่นพ่อเนี่ยไปตบ
มึงนับถือกูเปล่าเนี่ย
ผมโทษทีแปะผมผม
ไอ้เจ็บหัวกูทงไล่
ผมเลือกรัฐชาติ
ไอ้สัตว์ถ้าเกิดเหากูขาหักใครรับผิดชอบ
ผมจะขอคุยเรื่องงานหน่อย
ตัวคุยมันก็เล็งมาไกลเลยอะ
ผมเป็นคนอย่างเงี้ยครับผมคนบ้าน้ำลาย
ยังไงครับ
จะคุยเรื่องแก้เผ็ดพวกญี่ปุ่น ไม่เอาน้ำตาลนะ มานี่มาคุย